สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาชมประเพณีการแซนโฎนตาค่ะ แซนโฎนตานะคะ ถือว่าเป็นประเพณีเซ่นไหว้บูชาบรรพบุรุษ ตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายเขมรค่ะ ในรอบ1ปีนะคะ ชาวไทยเชื้อสายเขมรจะเชื่อว่าจะมีพญายมหรือเทวดาจะปล่อยดวงวิญญาณของบรรพบุรุษให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกหลานค่ะ เพื่อเป็นการต้อนรับบรรพบุรุษนะคะ ลูกหลานก็จะจัดเตรียมข้าวปลาอาหารดอกไม้ของหอมของมีค่าเสื้อผ้าใหม่ไว้ให้นะคะ เพราะเชื่อว่าเมื่อบรรพบุรุษมาถึงแล้วนะคะ ก็จะทำการล้างไม้ล้างมือ รับประทานอาหารที่ลูกหลานจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะให้พรกับลูกหลานให้ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ แล้วก็จะอาบน้ำประแป้งแต่งตัวเตรียมตัวไปฟังธรรมที่วัดในคืนนี้ต่อไปค่ะ เมื่อสมควรแก่เวลาอันเหมาะสมแล้วนะคะ ก็จะเป็นเวลาจูนตาจูนยายนะคะ เพื่อให้ไปเข้าวัดฟังธรรมค่ะ แล้วจากนี้นะคะก็จะมีการแบ่งปันอาหารไว้ให้กับสัมภเวสีหรือวิญญาณไร้ญาติรวมไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะคะ ที่ไม่สามารถเข้ามาในบริเวณบ้านของเราได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกหลานก็จะนำอาหารที่ได้เซ่นไหว้แล้วนะคะ มารับประทานอาหารร่วมกันค่ะ เพื่อสานสัมพันธไมตรีระหว่างญาติมิตรนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นกุศโลบายที่ดียิ่งมากเลยนะคะ ของบรรพบุรุษนะคะ ที่ทำให้ลูกหลานได้สานสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
เห็นกล้องแล้วยิ้มอ่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะทางโรงเรียนของเราก็ได้จัดกิจกรรมแซนโฎนตาขึ้นมานะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราไปชมบรรยากาศร่วมกันเลยนะคะ
ของป.5 นะคะ ที่จะนั่งรับประทานขนมแล้วก็ผลไม้ร่วมกันนะคะ เดี๋ยวของป.6 นะคะ โอ้โห ของกินเยอะแยะเลย ทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ จะเอ๋นี่วงของชั้นอะไรคะม.1 ค่ะ นี่เป็นวงของม.2 นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินครับ
<laughs> ยังไม่ได้กินเลย แกะอะไรเอ่ย ขนมอะไรคะ
ขนมวิทยาศาสตร์ครับ
<laughs> ใช่เหรอ กระยา
กระยาศาสตร์ครับ
กระยาศาสตร์ม.3 นิดเดียวเองทานหมดเหรอ <laughs> หมดนะคะม.3
ได้อะไรไม่รู้แต่ที่รู้ว่า
ได้อะไรไม่รู้ ได้กันเยอะแยะเลย
ได้ ขนมด้วยข้าวต้มแล้วก็ข้าวต้ม
อุ้
ขนมด้วยคุณขนม
ย เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย